ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้มาบำรุงพ่อแม่พันธุ์กันครับ นี่ครับตอนเช้าก็บำรุงกล้วยนะครับบำรุงกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็มียา2ตัวนี้นะครับยาบำรุงนะครับเป็นโกรทฮอร์โมนแล้วก็ บำรุงเลือดนะครับ ครับหลายคน อาจมองข้ามนะครับการบำรุงพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงลูกนะครับ ถ้าพ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์นะครับน้ำเชื้อแข็งแรงแล้วก็แม่พันธุ์สมบูรณ์เปลือกไข่สมบูรณ์นะครับ ลูกออกมาก็จะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่ป่วยง่ายนะครับ ไข่ดก ไข่ใบใหญ่ด้วยนะครับ ครับนี่ครับเจ้ายิบมันนะครับ10เที่ยวไร้พ่ายนะครับ ครับผมนี่ บำรุงนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ดาราฉายนะครับเป็นตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ ครับ ก็ บำรุง เช้าเย็นนะครับ เช้า1หลอดนะครับอย่างละ1หลอดนะครับ ครับนี่เจ้า เหยื่อเพิ่มทรัพย์นะครับลูกชายเหยื่อบุรีรัมย์นะครับ ครับชอบมากครับกินกล้วยนะครับ แต่แม่พันธุ์ผมจะจับออกมาทีละตัวนะครับเพื่อที่จะให้กิน ยาบำรุงนะครับ พวกนี้ปล่อยออกมานะครับปล่อยออกมาข้างนอกก่อนนะครับ แม่ฝากผสมผมก็จับออกมาป้อนนะครับ ครับให้กิน ทุกตัวนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะไข่ดกนะครับ ไข่ใบใหญ่นะครับ ครับตัวนี้เป็นลูกเยียบุรีรัมย์หมื่นไม้นะครับ ลูกชายแท้ๆเจ้าเยียบุรีรัมย์นะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ ขนาดชั้นล้านก็ ราคาก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ผมเอามาทำในราคารากหญ้านะครับ จับต้องได้นะครับฝากติดตามครับ